สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของศาสนสถานในพระพุทธศาสนานะครับสำหรับนักเรียนที่นับถือศาสนาอิสลามก็ไม่เป็นไรนะครับเราเรียนรู้กันไปได้เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยก็ตั้งอยู่ในวัดอยู่แล้วนะครับนักเรียนก็จะได้รู้ว่า วัดเนี่ยมีกี่ประเภทแล้วก็ ในการจัดแบ่งพื้นที่ของวัดเนี่ยเขาแบ่งกันยังไงนะครับ วัดแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับก็คือ วัดหลวงหรือว่าพระอารามหลวงนะครับ ซึ่งวัดหลวงเนี่ยก็คือวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยนะครับเป็นผู้สร้างนะครับหรือว่าบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ซึ่งในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4วัดนะครับใกล้ๆเราก็คือวัดโพปฐมวาสพระอารามหลวงนะครับ วัดชัยมงคลพระอารามหลวง แล้วก็วัดมัชฌิมวาสหรือว่าวัดกลางวัดยักษ์นะฮะ วัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงและอีกวัดหนึ่งครับอยู่ที่อำเภอนาทวีนะครับวัดในวังพระอารามหลวงนะครับส่วนวัดศาลาหัวยางของเราเนี่ยเรียกว่าวัดราชนะครับเป็นวัดราชเพราะว่าเป็นวัดที่ประชาชนนะครับได้ร่วมกันสร้างหรือบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับแล้วก็ได้มีการขออนุญาตจัดตั้งตามกฎหมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภายในวัดเนี่ยจะแบ่งเขตยังไงนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อเติมบุญ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ชาวพุทธอย่างเราทุกคนต้องรู้จักกันดีอย่างแน่นอน สถานที่แห่งนั้นก็คือวัดนั่นเองนะครับ ก่อนจะเข้าไปเรียนรู้สถานที่ต่างๆภายในวัด ผมอยากให้เพื่อนๆได้ชมภาพที่ผมเอามาฝากวันนี้กันก่อนครับ วัดในประเทศไทยมีอยู่สองประเภท คือวัดหลวง หรือพระอารามหลวง และวัดราช วัดหลวงหรือพระอารามหลวง คือวัดที่พระมหากษัตริย์ หรือพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสร้าง หรือปฏิสังขรณ์ สังเกตง่ายๆว่า มักลงท้ายด้วยคำว่า ราชวรมหาวิหาร ราชวรวิหาร วรมหาวิหาร แล้วตามหลังด้วยคำว่าพระอารามหลวง เช่น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร วัดราษฎร์คือวัดที่ประชาชนสร้างหรือปฏิสังขรณ์โดยได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย โดยวัดราษฎร์จะรวมถึงสำนักสงฆ์ด้วย เช่น วัดสวนแก้ว จังหวัดนนทบุรี วัดจะทิ้งพระ จังหวัดสงขลา เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ภายในวัด ผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของเขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาส เขตพุทธาวาสหมายถึงบริเวณที่ประกอบไปด้วยโบสถ์หรือพระอุโบสถ เป็นสถานที่ปฏิบัติกิจของพระสงฆ์ตามพุทธบัญญัติ วิหารเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและประกอบพิธีสงฆ์ เจดีย์ใช้สำหรับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์ เช่น การบรรพชา อุปสมบท การทอดกฐิน การเสริมดวงชะตา เป็นต้น เขตสังฆาวาสหมายถึงบริเวณที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร ประกอบไปด้วย หอฉัน กุฏิ เป็นสถานที่สำหรับพักอาศัยของพระภิกษุสามเณร ศาลาการเปรียญใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมของวัดและชุมชน ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ว่าการปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี ดังนั้นเมื่อเราไปวัดหรืออยู่ในวัดจึงควรที่จะปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งมีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ 1. แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและถูกกาลเทศะ เนื่องจากในปัจจุบันยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้ผู้คนยึดติดกับค่านิยมการแต่งกายเปลี่ยนแปลงไป เกิดความไม่ถูกตามกาลเทศะ มีการนุ่งสั้น ใส่เสื้อรัดรูปหรือเปิดเผยจนเกินงาม ซึ่งแตกต่างจากอดีตที่ปู่ย่าตายายของเราแต่งกายด้วยชุดไทยพื้นบ้าน เข้าวัดทำบุญกันอย่างเรียบร้อยสวยงามนั่นเอง 2. ในกรณีที่ไปวัดเพื่อประกอบศาสนพิธี ควรไปถึงวัดก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้น และควรมีเครื่องสักการะบูชาไปถวายพระด้วย 3. ขณะประกอบศาสนพิธีแต่ละขั้นตอน ควรทำด้วยความตั้งใจ และไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เพราะการส่งเสียงดังรบกวนขณะประกอบพิธี จะก่อให้เกิดการเสียมารยาทในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายในสังคม ทำให้พิธีกรรมเกิดความวุ่นวาย 4. ไม่ทำลายวัตถุและสิ่งปลูกสร้างภายในวัดให้ชำรุดเสียหาย เช่น ขูดขีดหรือเขียนตามกำแพงหรือฝาผนังโบสถ์ 5. รักษาความสะอาดภายในวัด โดยทิ้งขยะลงในถัง ร่วมกันปัดกวาดเช็ดถูบริเวณต่างๆ ภายในวัด หมั่นทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้วัดมีความงดงาม เป็นที่น่าเข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา และข้อสุดท้ายข้อ 6 ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของวัดอย่างเคร่งครัด เนื่องจากวัดเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธให้ความศรัทธาเลื่อมใส จึงต้องมีกฎระเบียบต่างๆ เพื่อเป็นกติกาในการให้ผู้ที่ได้เข้ามาศึกษาภายในวัดได้ยึดถือและปฏิบัติตาม เพื่อให้ทุกคนมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นภายในวัด สิ่งต่างๆเหล่านี้คือข้อปฏิบัติง่ายๆ ที่ชาวพุทธอย่างเราควรกระทำกันให้ได้นะครับ ถ้าใครปฏิบัติได้ ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นชาวพุทธที่ดีได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆ
เห็นไหมครับนักเรียนครับว่าภายในวัดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการแบ่งเขตออกเป็น2เขตด้วยกันนะครับ ก็คือเขตพุทธาวาส เขตพุทธาวาสจะเป็นเขตที่ พระสงฆ์เนี่ยนะครับทำศาสนกิจนะฮะ ได้แก่โบสถ์นะครับ พระอุโบสถนะฮะ หรือว่าเจดีย์วิหารนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเขตที่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยไปทำศาสนกิจนะครับ ส่วนที่2ก็คือเขตสังฆาวาส เขตสังฆาวาสก็จะเป็นเขตที่พระภิกษุสามเณร จำวัดพักอาศัยนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยกุฏิ ศาลาการประเรียน ซึ่ง พระภิกษุสามเณรก็จะมาทำกิจกรรมทางศาสนารวมถึงญาติโยมพุทธศาสนิกชนด้วยนะครับ แล้วก็การปฏิบัติตนให้เหมาะสมในขณะที่เราอยู่ในวัดเนี่ยนักเรียนคงจะเห็นแล้วนะครับว่าเราจะต้องมีการแต่งกายที่เหมาะสมนะครับ ไปถึงวัดก่อนที่จะเริ่มพิธีกรรมนะครับ ประกอบศาสนพิธีด้วยความตั้งใจสำรวมไม่ส่งเสียงดังนะครับ รวมถึงไม่ทำลายวัตถุ หรือศาสนสถานภายในวัดนะครับ รักษาความสะอาดภายในวัด แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของวัดอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ เราเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียน ที่อาศัยพื้นที่วัดนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะครับ วันนี้ครูต้องลาพวกเราไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ